สวัสดีครับผม ผมนครินทร์ อินตน้อย
เอวันครับ
อย่า ไม่ได้เกิด วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ทำตำมะเขือยาว ไปกัน
เร็ว เอา เฮ้ย ยังไม่ไปอีกวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปแม่ไอ้เหี้ย
เชี่ย
ยังไม่ไปอีกวะไอ้สัส ไป วัตถุดิบหลักของเรามีดังนี้นะครับ หนึ่ง มะเขือยาว เท่าของผมเลย พริกหนุ่ม พริกหยวกก็ได้ที่มันเป็นสีนี้หนุ่ม อะไรวะ กระเทียม เออ กระเทียม เข้าใจบ่ ปอบ กะปิ หอมแดง ตามชอบครับ ครก เอาไว้ตำ ตำหน้ามึงอะไอ้สัตว์
จัดมา อุ้ย เสียงหลุด ไม่เป็นไร
จะได้ไหนไอ้เหี้ย ทำอะไร
ขั้นตอนและวิธีการทำมีดังนี้นะครับ ก็เอามะเขือยาวลงไปเผา แล้วก็ไม่ต้องโยนแรงแบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวโดนแม่ด่า มีเป็นด้วยกู ก็
ไป สวย
ปิ้งพอดำก็พอครับ ใครปิ้งไม่เป็นก็โจขี้ลึกๆ ตายซะเนาะ แค่นี้ก็ปิ้งไม่เป็นเนาะ
อย่าลืมกลับด้านด้วย
อุ้ย <laughs> กะปิหล่น เอาเป็นว่า พอปิ้งจนดำแล้วเนี่ย ก็นำไปปอกเปลือกและตำได้เลยครับ
ถึงวิธีการแกะมะเขือยาวแล้วไอ้สัตว์ ดูไว้ไอ้เหี้ย มะเขือยาวไอ้สัตว์ เหี่ยวเลยไอ้สัตว์ เหี้ย เข้ามาดิ สัตว์ ดูไว้ไอ้เหี้ย เด็กกะโปโล จำไว้เด้อ วิธีการแกะเนี่ย แกะตอนเย็นเด้อ แกะตอนร้อน ถ้าแกะตอนร้อนมือมันจะพอง ปลอบ นี่ นี่ ต้องแกะนี่ เหี้ยเอ้ย การกูอีก นี่ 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 ดูนี่ ต้องแกะ ได้ป่ะ นี่ ที่แกะเด้อ นี่ ลอกมันนี่ ลอกมันนี่ ลอกมันออกมานี่ นี่ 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 ลอกมันนี่ กินก็ได้นี่ แต่กูไม่กินอ่ะ กูไม่ชอบ โอเค very good
ขั้นตอนและวิธีการตำนะครับ ลำดับแรกก็ใส่กระเทียมลงไปพอประมาณครับ สักสี่ห้าหัว แล้วก็ตามด้วยหอม แล้วก็กะปิอยู่นี่ อันนี้ไม่ใช้ เอามาทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ก็ตำนะครับ ไม่เป็นไร ตำพอให้ละเอียดนะครับ
เอามือปกด้วย สวย
ก็ใส่พริกลงไปนะครับ เพิ่มสีสัน ครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เอามะเขือยาวใส่ลงไปนะครับ ก็ตำให้ละเอียดนะครับ หรือจะกินเป็นชิ้นโตๆก็ได้นะครับ สะใจดี ลืมขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แป้งหวานครับ หรือผงนัวนะครับ ก็ใส่หน่อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ นี่โดนแต่สากไม่โดนครก
เหี้ย
ว้าว น่ารับประทานมากเลย หอมกรุ่นจากเตานะครับ น่ารับประทานเลย ก็โคเลโคเลใส่ถ้วยนะครับ เราจะมาลองชิมดูกันว่า มันจะอร่อยหรือ มันจะอร่อยนะครับ
ฮะ
อะไร
ต่อครับ ตำมะเขือยาว
ถึงขั้นตอนการชิมละ
อร่อย อร่อยแน่นอน ฝีมือกูเนี่ย
อื้อหือ ไอ้เหี้ย ใครจะกินก็กินอ่ะ กูไม่กิน อร่อย